สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็เจอกันเหมือนเดิมนะคะ ในช่องน้อย Video นะคะ ก็วันนี้ลืมเอาสายไมค์มา เสียงชัดไหมเอ่ยนะคะ ก็วันนี้มาในหัวข้อนะคะ5เทคนิค จะตื่นเต้นไปไหน 5 เทคนิคนะคะ ตั้งหัวข้อคลิป Video ให้น่าสนใจเนาะ ลืมเอาหูฟังมานะคะ เสียงชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวเช็คเสียงตัวเองก่อนยืม โอเค เสียงชัด เสียงชัดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แน่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงชัดเนาะ เข้ามาเร็วมากนะคะ 3 คนเนาะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้ก็ กว่าจะตั้งกล้องได้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงลดเสียงก่อน เหมือนกับตัวเองตื่นเต้นเลยนะคะ ชัดเจนครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คิดถึงนะคะอาจารย์นะคะ ก็นะคะวันนี้มาในหัวข้อนะคะ 5 เทคนิคนะคะ ตั้งหัวข้อคลิปยังไงให้โดนใจ เหมือนก็หัวหนูหายไหม <laughs> ขนาดตั้งกล้องนานนานนานนะยังไม่ได้เนาะ นะคะ ก็ บางทีนะ คลิปเราดีดีนะคะ แต่ว่าทำไมไม่มีคนดูนะคะ เราก็ ว่าเราทำคลิปสวยแล้วนะ เราก็ใส่เอฟเฟกต์ โดนแล้วนะ เราก็ใส่เพลงที่ใช่แล้วนะ แต่ทำไมนะคะ คลิปของเราถึงไม่มียอดคนดูเนาะ บางทีนะคะ การตั้งหัวข้อคลิปนะคะ มันก็ เป็น ถ้าเราตั้งหัวข้อคลิปไม่น่าสนใจคนก็จะเลื่อนผ่าน นะคะ สังเกตดูไหมคะ บางคลิปเขาตัดต่อได้ไม่สวย เขาทำคลิปได้ไม่ดี เขาอัดคลิปได้แบบภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ทำไมคนถึงเข้าไปดูเขาเยอะจัง เป็นเพราะว่านะคะ เขาตั้งหัวข้อคลิปนะคะ ตั้งชื่อคลิปโดนใจคนดูนะคะ ถ้า บางเรื่องมันไม่เกี่ยวกับเราหรอก แต่ว่าเราเลื่อนฟีดแล้วเราไปเจอนะคะว่าเฮ้ยคลิปนี้มันน่าสนใจจังนะ ไม่เกี่ยวกับเราเลย เราก็ยังอยากเข้าไปดูนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะนำ5เทคนิคนะคะ เพื่อที่จะมาแบ่งปันกันนะคะ ก็ ว่าตั้งชื่อคลิปยังไงนะคะ ให้โดนใจเนาะ เทคนิคที่1นะคะ ก็คือนะคะ คลิปของเรานะคะ ถ้าเราอยากให้คนเข้ามาดูนะคะ ต้องเป็นการตั้งคำถามนะคะ ตั้งคำถามทำไม อะไรนะทำไม เซฟ Video ไม่ได้ ทำไม ภาพไม่ชัด ตั้งค่าแบบนี้แล้วทำไมถึง ภาพยังไม่ชัดอีกอะไรประมาณนี้นะคะเราต้องตั้งคำถามนะคะเพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาเขาเอ้ยปัญหานี้เราก็เจอนะเฮ้ยปัญหานี้เราก็เคย ประสบมานะอะไรประมาณนี้นะคะก็จะให้เราก็ตั้งคำถามเพื่อที่ให้เขาอยากรู้นะคะ อะไรมันจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่แก้ไขสิ่งนี้นะคะก็เป็นอีกแบบนึงเนาะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะคะเราก็ตั้งเป็นคำถามเนาะอันนี้คือเทคนิคที่1นะคะ เทคนิคที่2ก็คือนะคะแก้ปัญหาให้คนดูเนาะ แก้ปัญหาให้คนดูอย่างเช่นว่าอาจารย์ทำอาหารใช่ไหม ถ้าตั้งคลิปนะก็ ตั้งชื่อคลิปนะบางทีมันก็จะมีแบบ ทำยังไงให้สุกเร็วกว่าเดิมนะคะคือแก้ปัญหาบางคนคือแบบ เฮ้ยไม่อยาก ชอบกินเมนูนี้อะแต่ว่ามันใช้ระยะเวลานานเหลือเกินมันแบบก็เลยไม่ทำดีกว่าเราก็แก้ปัญหาให้เขาด้วยการมีวิธีนะคะที่ทำให้อาหารสุกเร็วกว่าเดิมนะคะหรือว่าบางทีแก้ปัญหาในเรื่องราวของ อย่างเช่นว่าปลานะคะทำยังไงก็มีกลิ่นคาวอะไรประมาณนี้นะเราก็วิธีดับกลิ่นคาวภายใน30วินะคะวิธีดับกลิ่นคาวภายใน1นาทีอะไรก็ว่าไปเนาะก็เป็น วิธีการแก้ปัญหานะคะมันก็จะทำให้ คนที่ประสบปัญหานั้นน่ะเขาเห็นหัวข้อนะคะก็สะดุดเนาะมันทำให้เขาสะดุดนะคะก็จะทำให้คนเริ่มมาดูคลิปของเรานะคะ เทคนิคที่3นะคะ เทคนิคที่3ก็คือนะคะให้ใส่หัวข้อเป็นตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขก็คืออย่างเช่นโค้ชน้อยวันนี้นะคะก็คือ5เทคนิคนะคะก็คือใส่ตัวเลขในปกคลิปนะคะหรือว่าหัวข้อคลิปของเรานะคะ5เทคนิคมันจะทำให้คนที่เข้ามาดูเราอะรู้ว่าโอ้เราพูดถึงเทคนิคอะไรแล้วเราถึงข้อไหนแล้วมันทำให้รู้ว่า เราจะไปยังไงเราจะจบยังไงเราจะจบแค่ไหนนะคะก็มันเป็นหลักอย่างหนึ่งแหละถ้าเราเห็นตัวเลขว่า3เทคนิค4เทคนิคอะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้เราอยากที่จะดูด้วยเนาะแต่ถ้า50เทคนิคอะไรแบบนี้นะถ้าเราใส่ตัวเลขนะไม่ควรที่จะใส่เยอะเกินไป50เทคนิคนี่คือแบบโอ้โหเรารับไม่ไหวแบบ แต่ละคนอ่ะคือเขาจะรับข้อมูลได้ไม่เยอะนะคะก็บางที50เทคนิคอ่ะบางทีเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราจำไม่ไหวหรอกเราไม่รู้หรอกว่ามันจะ เราจะจำได้หมดไหมอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนาะก็ถ้าเป็น1เทคนิค2เทคนิค3เทคนิคหรือว่าอย่างเยอะสุดก็5เทคนิคประมาณนี้นะคะก็เป็นตัวเลขที่ กำลังดูดีนะคะเป็นตัวเลขที่สวยเนาะก็ลองนะคะก็ลองใส่ไปดูนะคะลองใส่ดูเนาะ สามารถคุณมีเทคนิคอะไรคุณใส่ได้หมดนะ เป็นเทคนิคหรือว่าเป็น3วิธีแก้ปัญหา1วิธีแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะก็ใส่ตัวเลขข้างหน้านะคะแล้วตามหลังด้วยการแก้ปัญหานะคะหรือว่า ทำให้เขาแบบเก็ตขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ข้อเทคนิคที่4นะคะก็คือให้ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะภาษาที่เข้าใจง่ายคืออะไร วันนี้ทำไมเขาพูดแบบเนอะๆภาษาที่เข้าใจง่ายคืออะไรนะอย่างเช่นว่าอย่างเช่น สวัสดีค่ะครูเดือนส่องประกายสวัสดีค่ะครูพี่นกนะคะสวัสดีค่ะคิดถึงทุกคนจังเลยนะคะก็คือนะคะ อย่างเช่นวันนี้โค้ชน้อยนะคะลงคลิปเกี่ยวกับเอาน้ำนะคะใส่ในตัวอักษรนะคะเอาน้ำใส่ตัวอักษรโค้ชน้อยก็ตั้งชื่อคลิปว่าวิธีนะคะใส่น้ำในตัวอักษรก็คือแบบใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายเลยแล้วถ้าภาษาเข้าใจไม่ง่ายยังไงเป็นยังไงก็คือนะคะอย่างเช่นว่า ตัวอักษรนะคะวิธีนำตัวอักษรไปกัดสีเพื่อที่จะใส่น้ำลงไปอะไรประมาณนี้นะก็เป็นภาษาที่แบบ ยาวเกินไปอ่ะแล้วก็เข้าใจยากนะคะเราก็ต้องพยายามเขียนหัวข้อของเราคือแบบคนที่เข้ามาอ่านปุ๊บอ่ะเก็ตเลยนะคะคือเก็ตเลยนะคะคือแบบรู้เลยนะคะเนาะ โอเคนะคะ อาจารย์แนทก็ทักทายครูพี่เดือนด้วยนะคะแล้วก็ ครูพี่นกก็ทักทายอาจารย์แนทนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันคือแบบไม่ได้ไลฟ์นานไงครูพี่นกหนูก็เป็นแบบเฮ้ยมันเป็นแบบประหม่ากล้องอะเนาะนี่ขนาดแบบ ไลฟ์มาเป็นปีกว่านะแล้วพอเราหยุดอะ หยุดปุ๊บมันก็เริ่มเหมือนว่าเราเริ่มหนึ่งใหม่เลยอะคือแบบหัดใหม่เลยอะเนาะก็คือแบบเป็นข้อดีของการแบบถ้าเราทำอะไรแล้วนะอยากที่จะให้ทำต่อเนื่องไปเลยเพราะว่าถ้าเราหยุดปุ๊บอะมันก็เหมือนว่าเราต้องมาฝึกใหม่ อะไรประมาณนี้นะคะเหมือนที่โค้ชน้อยตอนนี้เหมือนเฮ้ยก็บอกว่าเราแบบเราก็พูดคล่องแล้วนะแต่ทำไมพอมาไลฟ์ปุ๊บเขา ก็เปิดสตาร์ทปุ๊บ ประหม่ากล้องซะงั้นนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะเทคนิคที่5ก็คือ ให้เล่นกับความกลัวของคนนะคะอันนี้คือแบบเจ๋งสุดๆเนาะเวลาที่เราเห็น ปกคลิปหรือว่าหัวข้อคลิปของใครที่แบบ เขาเชิงที่เตือนเราอะอย่างเช่นว่า ถ้าคุณกินไข่ต้มเกินวันละ2ฟอง ระวังสิ่งนี้อะไรประมาณนี้เราเฮ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราอะไรประมาณนี้มันก็อยากที่จะทำให้เราคลิกเข้าไปดูว่า คืออะไรอ่ะเราก็ชอบกินไข่ต้มอ่ะบางวันก็3ฟองด้วยซ้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะอันที่จริงอันตรายข้างในอ่ะไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลยนะแต่ว่าเขาเขียนหัวข้อให้เราอยากที่จะเข้าไปดูนะคะก็นะคะถ้าใครแบบ ทำคลิปนะคะแล้วไม่รู้ว่าจะตั้งหัวข้อยังไงก็ลองเอาความกลัวของคนเนี่ย ไปเล่นดูนะคะก็ใส่ให้เขากลัวนิดๆนะคะเป็นเหมือนว่าสะกิดแผลเขานิดๆน่ะนะแล้วก็เอาเกลือไปโรยนิดๆนะคะประมาณนี้เนาะแต่ว่าเวลาที่เรา ใส่เรื่องของความกลัวนี่มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับคลิปด้วยนะไม่ใช่ว่าหัวข้อแบบเฮ้ยน่ากลัวมากมายแต่พอเข้าไปไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับหัวข้ออะไรประมาณนี้เดี๋ยวก็จะโดนดราม่าเอาเนาะเราก็ต้อง ตั้งชื่อคลิปให้เข้ากับ ข้อมูลข้างในด้วยเนาะ โอเคนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันในวันนี้นะเดี๋ยวจะสรุปให้นะคะ5เทคนิคในการตั้งหัวข้อคลิปให้โดนใจเนาะก็คือหัวข้อที่1นะคะก็คือให้ตั้งเป็นคำถามเนาะหัวข้อที่2ก็คือแก้ปัญหาให้คนดูนะคะเพราะว่าถ้าคลิปของเราแก้ปัญหาให้เขาได้เขาก็ต้องอยากเข้ามาดูอยู่แล้วเนาะ ข้อ3นะคะใส่หัวข้อให้มีตัวเลขนะคะใส่หัวข้อมีตัวเลขเทคนิคที่4ก็คือใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายและเทคนิคที่5นะคะก็เล่นกับความกลัวของคนเนาะขอบคุณคน6ล้านคนในวันนี้นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะคิดว่ามาไลฟ์ใหม่ๆคงแบบเพื่อนๆคงจะแบบ ไม่แบบบางทีเราไม่ได้ไลฟ์บ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ Facebook ปิดการมองเห็นใช่ไหมก็เลยคิดว่าเพื่อนๆคงไม่เห็นหรอกถ้าเห็นก็คงจะคนหนึ่งหรือ2คนวันนี้แบบ6คนคือประสบความสำเร็จนะดีใจมากๆนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ไม่ลืมกันขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังรักกันเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์แนทนะคะขอบคุณครูพี่นกขอบคุณครูพี่เดือนนะคะแล้วก็ขอบคุณอีกหลายๆคนนะคะที่ไม่ได้เสนอตัวเนาะไม่ได้คอมเมนต์เนาะแล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะก็อย่าลืมนะคะบอกรักตัวเองทุกๆวันเนาะสวัสดีพี่ชายนะคะพี่ชายพี่ราชวัฒน์บุตรทองนะคะขอบคุณนะคะพี่ชายที่เป็น FC นะคะติดตามกันมาโดยตลอดนะคะขอบคุณมากมายนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความรักให้กับตัวเองเยอะๆนะคะแล้วก็พอเรารักตัวเองเยอะๆแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะมอบความรักให้กับคนข้างๆเนาะรักตัวเองให้มากๆนะคะแล้ว ทุกอย่างอ่ะคือแบบแค่เรารักตัวเองอ่ะ ทุกอย่างมันก็จะดีเองนะคะก็พอเรารักตัวเองเยอะๆแล้วเราก็สามารถส่งความรักให้กับคนอื่นส่งความรักให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะส่งความรักให้กับทุกทุกอย่างเลยเนาะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะรักๆทุกคนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย